สวัสดีสบายดีพี่น้องมาพบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวน วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ปลูกทุเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเสริมตรงนี้นะทุกคนมาเสริมตรงกลางนี่เนาะ ก็จะมีห่างเนี่ยจากตรงนี้มา ประมาณ เดี๋ยวน้องไอติมจะวัดดูนะคะ เอาขาวัดหนึ่งสอง สามประมาณ สี่สี่เมตรทุกคน ห่างกันสี่เมตรนะเนาะ เดี๋ยวเราไม่ไม่ทำโคกทุกคน ห่างกันกี่เมตรสี่เมตร จากต้นทุเรียนที่เรา ประมาณนี้แหละสี่คูณสี่ทางนู้นก็สี่ทางนี้ก็สี่ ก็ขนาดเราปลูกสองต้นคู่ยังปลูกได้เลยทุกคน อันนี้ก็เราก็ปลูกแม่น้องไอติมจะมาเสริมตรงนี้ตรงกลางเนี่ย ก็จะเติมเสริมหนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นห้าต้นประมาณนะทุกคน ก็ถามว่าเออจะไม่ให้เหลือเลยเหรอแม่น้องไอติมจะเสริมแบบทุกตารางนิ้วเลยเหรอ ค่ะแม่น้องไอติมจะเสริมทุกตารางนิ้วเลยเราจะเสริมแต่ ต้องคอยติดตามดูต่อไปนะทุกคน เรา คอยติดตามแต่ต้นทุเรียนนี้ เขาไม่ใช่ว่ามันจะมีตายและมีทดแทน เขาไม่ใช่ว่าจะอยู่ยงคงเราตลอดเนาะ ขนาดเรารักษาโรคแท้ๆ มันยังไปเลย แต่ เราก็ต้อง ปลูกไว้เผื่อทดแทนกันทุกคนเพราะปลูกถี่อ่ะ มันตายปุ๊บแล้วก็เสริม อันนี้เราก็จะมาเสริมตรงนี้อ่ะมาดูกันเลยทุกคน เพื่อบอกมีกันเสียเวลาเนาะมาเบิ่งเลยแม่น้องติมจะมาเสริมมันนี้ได้มาหนึ่งต้นคือหมอนทอง ทุกคนวันนี้เราจะมาทำหลุมที่ปลูกเนาะ ที่ปลูกแล้วก็เดี๋ยวเกลี่ยตรงนี้ก่อน ก็จะวันนี้ก็จะขุดปลูกเลยทุกคน หินก็มีเยอะหน่อยหิน เอ้เพื่อนๆไม่เห็นตรงที่ แม่น้องไอติมโอ้ย เห็นนะจ๊ะทำกล้องก่อน ซื้อตะที่เสียบกล้องมาใหม่ก็ ไม่ได้เรื่องเลย จังไหนจังไหนพี่น้อง หมดก็เยอะหมด อันนี้เราจะไม่ เราจะไม่ขุดหลุมลึกนะทุกคน จะไม่ขุดหลุมลึก เราจะขอถ่าย ถ่ายจากสองช่องก่อนทุกคน อันนี้ ก็เบื้องหลังของเราที่เราจะทำงาน รอแป๊บนึงนะคะทุกคน ก็แม่น้องไอติมทำคลิปเรียวด้วย ก็ประมาณนี้แหละทุกคนแม่น้องไอติมจะ อันนั้นก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันทุกคน อ้าวมาคราวนี้ไหนเนาะ เนี่ย อันนี้ อันดับแรกเราก็จะมาดูนะทุกคน ต้นทุเรียนนี่คือเป็นหมอนทองนะ เรา เราตัดเราก็ต้องแล้วแต่ว่าเราจะตัดได้หมดเลยทุกคน หามีดกะข้างไกลที่มันนั่นนะคมๆหน่อยเนาะ ตัดก็ใจเย็นๆทุกคนไม่ต้องใจร้อน ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ฝนตกมากๆ ฝนตกตั้งแต่เช้า ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ว่ามันก็ไม่ค่อยแรงมากไง ทุเรียนนี้แค่เวลาที่เราจะเอามาปลูกอะ เราก็ไม่ต้องไปรดน้ำเขาก็ได้นะ แต่อันนี้ฝนมันตกไงทุกคน เนี่ยมันก็จะมีรากขดรากงอ อย่างเงี้ยเราก็เอาออกก็ได้ทุกคนตัดออกนี่ จะมีรากขดรากงอเขาเนี่ย ตัดออกเลย ใช้มีด หรือใช้มือเราเด็ดออกก็ได้ รากอันนี้ มันจะทำให้ทุเรียนเราไม่เติบโต เพราะว่าเขาจะนะถ้าเราตัดออกเงี้ยเขาก็จะ รากแก้วหรือว่ารากฝอยเขามันจะออกไปได้ดี โอ้ยังไม่เอา ปลูกทุเรียนวันนี้อ่ะทุกคน แล้วคราวนี้แม่น้องไอติมก็จะมา กบเนาะ กบอย่างเงี้ย ก็คือเราจะเอาตั้งไว้สูงเลย เราไม่ขุดขุม เราจะหาดินมาใส่ค่ะนะ ก็คือทำให้ไม่ให้น้ำเขาขังนะทุกคน ทำยังไงก็ได้ไม่ให้น้ำขัง แล้วก็ขุดเอาดินมาใส่ เราจะว่าเราก็ทำเป็นเปาเล็กๆอ่ะ เดี๋ยวจะมีแต่หินทั้งนั้นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย มดก็เยอะ กันอีกที ตั้งกล้องไว้ไกลหน่อย แม่น้องไอติมก็จะไม่บรรยายมากนะทุกคน ดูไปก่อนนะคะ อ่ะใครจะท้วงติงอะไรก็ท้วงเข้ามาได้นะทุกคน แล้วก็ปลูกตามมีตามเกิด เราทำแบบนี้เราต้องการแบบไม่ให้เขา น้ำขัง ยกโคกเขาเรียกว่ายกโคก ไปดูวิ ไปดูใกล้ๆทุกคน โอ้ ปูดขึ้นนี่ก็เหืออะไร ไข่ย้อย ก็ตอนนี้เรายุบโคกเขาเรียบร้อยเลยทุกคน อ้าวถุงถุงแม่น้องไอติม จะเอาออกเหรอหรือไม่เอาออก เอาออกทุกคน เดี๋ยวเขาจะว่าโอ๊ยปลูกไม่ไม่เอาถุงออกเดี๋ยวตายเพราะว่าท่านดูไม่จบคลิป บางคลิปเนาะบางทีแม่น้องไอติมทำคลิปสั้นคลิปสดอะ นาทีเดียวมันก็ไม่สามารถจะบอกได้ทุกเรื่อง เราก็ดึงออกทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้เราก็หา หาดินมา ให้มันเสมอกับเนี่ย เสมอกับปากทุเรียนแล้วเนี่ย วันนี้เอาดินนี่ล้วนเลยนะทุกคน เดี๋ยวพอเรารดน้ำอ่ะ ดินเขาหายเราก็หามาเสริมเรื่อยๆทุกคน เอามาเสริมเรื่อยๆ เพราะยังไงก็เวลารดน้ำนี่ ดินมันก็หายอยู่แล้ว อ้าว เสร็จเรียบร้อย นี่เราก็ปลูกเรียบร้อยทุกคนเขาจะประมาณนี้ทุกโคกจะเป็นอย่างไงทุกคน อันนี้เขาจะสูงเนาะเดี๋ยวเราเอาไม้มาค้ำค่ะ เราเอาไม้มาค้ำช่วยไม่ให้กันไม่ให้เขาโยกเวลาลมมา นี่แม่น้องไอติมจะมาให้ดูเพื่อนเขา ปลูกปีที่แล้ว นี่โตแล้วเราปลูกกิ่งข้างเนี่ย เราปลูกเสริมทุกคนเนี่ย อันนี้จะให้มาดูนะหนึ่งปีแต่ว่าถามว่าสวยไหมไม่สวยเลยทุกคนเพราะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งมัน มันคือว่ามันหน้าร้อนมากมันก็เลยนก เนี่ย ตรงนั้นก็มีนั่นนะ อันนี้ดินก็ไม่ค่อยเสมอเราไม่ได้ท่วมเอ้ยไม่ได้ถมไม่มีตังไม่มีตังมาถมแล้วก็เลยปลูก ติดคลองเลยเนี่ย อันนี้ก็กิ่งกระโดงเพิ่งแตกอ่อนเนี่ย ก็ถามว่ามันทำไมมันนานจังอ๋อนานเพราะว่าเราเอาต้นที่ไม่สมบูรณ์เลยเอาต้นที่เขาโละโละทิ้งอ่ะ เนี่ยว่าหน้าแล้งพอดี หญ้าคุมเพิ่งจะมาถางออกเนี่ย นี่ค่ะเนาะเพื่อนเขานี่ทุกคนเรามาปลูกนี่ เราจะให้ดูก็มีทั้งสวยและไม่สวย คือว่าเราเสริมไว้เนี่ยนี่คืออย่างเงี้ยเราเพิ่งมาใส่ปุ๋ยไปเนี่ย ปุ๋ยอินทรีย์ก็เพิ่งจะละลาย เนี่ยต้นนี้เหมือนกัน ก็กำลัง เนี่ยสามปีพอดีไอ้ต้นใหญ่ๆทุกคน สามปี ปีนี้จะไว้ลูก คือตรงนี้เราเราแม่น้องไอติมมารักษาเนี่ย แห้งแล้วเนี่ย ตอนแรกมอดเต็มเลย มารักษามาสองสามรอบเนาะ เรามาพ่นยาเขาอะ ก็แห้งแล้วทุกคนมอดถือว่าหายหายไปแล้ว นี่แหละค่ะ วันนี้แม่น้องไอติมก็พามาเสริมเสริมอีกหนึ่งต้นเนาะทุกคน เสริมหนึ่งต้นตอนแรกมันร้อยสามสิบใช่ไหม ร้อยสามสิบเสริมหนึ่งต้นเป็นร้อยสามสิบเอ็ด ก็มีตังนิดๆหน่อยๆแล้วก็ เหยียดเหยียดเอามาทุกคน เอาไว้ซื้อกินหน่อยแล้วก็ แบ่งมาซื้อทุเรียนเพราะเรายังไม่ใช่มีทุนนักทุนหนามาลงอะเนาะ ถ้าว่ามีทุนนี้แม่น้องไอติมก็จะเอามานี่ เอาดินมาใส่เป็นกองเนี่ยอย่างเงี้ย เอาดินมาเป็นกองซาลาเปาเนี่ย ตัวนี้มันยังต่ำอยู่เราหยุดหยุดไว้ก่อน มีตังก่อนเราค่อยเอาดินมาใส่แล้วค่อยปลูก เพราะว่ามันต่ำเกิน ก็ตรงนั้นที่มาเสริมวันนี้เขาเป็นสูงๆเขาสั้นๆน้ำเขาไม่ขัง น้องไอติมก็เลยเอามาเสริมทุกคน เอาสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อทุกคน อ่ะก็อย่าลืมติดตามนะคะ ช่องแม่น้องไอติมลุยสวนก็จะมี ถ่ายมังคุดและทุเรียนเกษตรเนาะ มีถึงรู้เรื่องและไม่รู้เรื่อง ก็ดูแล้วก็ไปปรับปรุงใช้เนาะทุกคนอย่างน้อยแม่น้องไอติมไม่มีความรู้อะไรเลย แต่ก็มาเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยมือตัวเองนะอย่างน้อยเราก็ เรียนรู้ด้วยกับมือตัวเองเรียนรู้ประสบการณ์ตัวเองทำไปเรื่อยๆ เนาะแล้วก็เลยมา ทำให้เพื่อนๆดูคลิป ก็เพื่อนๆอยากจะดูอยากจะไปปรับปรุงในส่วนของท่านก็ ติดตามแม่น้องไอติมลุยสวนสำหรับวันนี้สบายดีและสวัสดีทุกคน